สวัสดีค่ะ กูรูยาหม่องจากเพจ GURUCHECK นะคะ วันนี้หม่องมาเพ้นคิ้วที่ Adenaa อันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะ ครั้งที่แล้วทำไปแล้วติดใจ ทำไปตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วรู้สึกว่าเริ่มจางลงนะคะ จะบอกว่าปีที่แล้วคือใช้ชีวิตง่ายมาก ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วคือออกไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ โดยที่หน้าเราไม่ได้โล้นอ่ะ เพราะเรามีคิ้ว ครั้งนี้ก็มาทำอีกรอบ โดยที่มาปรึกษาทีมช่างแล้วก็อาจารย์เอนะคะ ทีมช่างก็จะเป็นคุณนัทเนาะ หม่องอยากได้ทรงคิ้วที่ช่วยปรับรูปหน้าให้หม่อง เพราะว่าหม่องอ่ะเป็นคนที่ถ่ายงานอยู่ตลอด ออกกล้องอยู่ตลอดใช่ไหมหม่องรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องแก้มที่มันบวมหน้าบาน เราหน้าบานกว่าใครเลยนะ ก็เลยอยากจะให้อาจารย์เอช่วยออกแบบทรงคิ้วที่สามารถที่จะปรับรูปหน้าให้เพรียวขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะ จะเห็นว่าหน้าหม่องดูเพรียวขึ้น ก็ต้องบอกว่าประทับใจ เพราะว่าหลายคนน่ะจะคิดว่าเพ้นคิ้วน่ะเจ็บหรือเปล่าใช่ไหมคะ แต่หม่องจะบอกว่าไม่เจ็บเลย หม่องหลับไปได้งีบนึงเลยนะ ที่นี่เขาจะมีการทายาชาก่อนค่ะ สักประมาณ 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็เพ้นคิ้วได้เลย ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ ไม่น่ากลัวอยากจะบอกว่าการเลือกสีที่ใช้ในการเพ้นก็สำคัญ เพราะว่าที่นี่ใช้สีที่เป็น medical grade นะคะ อย่าลืมนะว่าการเพ้นคิ้วคือการที่ฝังสีเข้าไปในผิวของเรานะ เขาไม่ได้ทาแค่อยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นการเลือกใช้อะไรที่เป็น medical grade เนี่ยจะปลอดภัย ข้อดีของการที่เป็น medical grade นี่ก็คือเขาจะไม่มีการปนเปื้อนของพวกโลหะหนัก เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน คุณที่อยากจะเพ้นคิ้วนะคะ หม่องอยากให้ลองมาใช้บริการที่นี่ดู เพราะว่าจะบอกว่าละเอียดทุกองศาจริงๆค่ะ แล้วก็งานก็คือดีมากนะคะ Adenaa ตัวจริงเรื่องคิ้วค่ะ